ครับสวัสดีครับผม สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีเช้าวันจันทร์ครับผม วันทำงานครับผม คือเก่าพี่น้องมาทักทายครับผม แรงงานคือเก่าพี่น้องเที่ยวแรกของวันจันทร์ครับผม ก็จะประมาณนี้ล่ะ แวะมาทักทายพี่น้องสุกูสุคนครับผมขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าบ่ได้ไปตอบคอมเมนต์ก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อขอ อภัยหลายๆพี่น้องบ่ว่างอีหลีเด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้ตอบไปจักไปกดใจก็ยังให้อยู่พี่น้อง รอจะข่าวเด้อเพิ่งบ่ว่างนำพี่น้อง แล่นงานในเก่าพี่น้องเมื่อวานก็แล่นครับผม จันทร์ถึงอาทิตย์เลย ประมาณนี้แหละครับผมมาทักทายพี่น้อง แวะมาให้กำลังใจทุกท่านคือเก่าล่ะ สู้ต่อไปพี่น้องครีเอเตอร์มือใหม่สำหรับ เฮาเนาะ เฮ็ดไปเรื่อยๆพี่น้องเฮ็ดไปแล้วมันก็สมหวังไปเองละในเมื่อเฮามีงานประจำเฮ็ดอยู่เฮาก็เฮ็ดควบคู่กันไปนำว่าแต่ลงคลิปดูๆพี่น้องแต่ว่าผมบ่ค่อยได้ลงคลิปปานใดเด้อครับเด้อมันก็เลย เอ ไอ เขาเลยบ่ดันให้เนาะ แต่กันส่วนหลายกันคันเราลงคลิปซุมื้อคลิปยาวซุมื้อซุมื้อมื้อละ สองสาม นาทีจังซี่ มื้อละนาที สองสาม นาทีนี่ก็โอเคแล้วพี่น้อง เอ ไอ มันก็สิดันให้เนาะอันนี้ผมบ่ค่อยได้ลงคลิปพี่น้องมันก็เลย อยู่คือเก่าไปเรื่อยๆพี่น้อง คันผมได้ลงคลิปมื้อละคลิป คลิปเรียวผมก็บ่ค่อยได้ลงหรอกครับพี่น้องบ่ได้นั่นปานใดอาศัยเอาลงคลิปยาวแล้วก็ต่อไปคลิปเดียวโลด ก็จะประมาณนี้ล่ะพี่น้องแวะมาทักทายช่วงสายๆแล้วพี่น้องเก้าโมงแล้วมาถึง นครปฐมแปดโมงหน่อยๆพี่น้อง รถติดแห้งมาฮอนจันทน์พี่น้อง ติดคักครับผม ติดหลายลิ ติดซุมื้อรถว่าแต่ฟ้านครปฐม อาจจะประมาณนี้พี่น้องแวะมาทักทายครับผมขอบคุณทุกกำลังใจเด้อ ขอบคุณที่มา subscribe ให้กดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณทุกการติดตามครับผม แต่ ผู้ติดตามก็เพิ่มมาเรื่อยเนาะขอบคุณหลายๆครับผม เพราะว่าจะได้ไปหาอยู่หากินก็บ่ได้ไปจ้าเที่ยบ่ได้หยุดนำเขาพี่น้องเอ้ย อันหยุดก็เมื่อยพักผ่อนอยู่บ้านเนาะจะไปหาอยู่หากินก็บ่ได้ไป บ่ได้ไปหาเฮ็ดคอนเทนต์อิหยังเลยพี่น้องเอ้ย อยู่แต่นำรถนี่ล่ะพี่น้อง ว่าสิยี่สิบสี่ชั่วโมงรถอยู่นำรถนี่ก็เลย ไปกลับไปกลับอยู่นี่ล่ะ ปานว่าเล่นพี่น้องเอ้ยสู้ๆต่อไปครับผม คลิปนี้ก็มาทักทายครับผมบ่มีสาระอิหยังดอก ก็จะประมาณนี้ล่ะแวะมาทักทาย สวยล่ะส่วนที่ฮอดบ้านก็ประมาณ บ่ายโมงบ่ายสองล่ะฮอดบ่วินพี่น้อง แรงงานต่อคือเก่าล่ะ พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวสิรีวิวรถให้เบิ่ง รีวิวห้องนอนสวยๆ ให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อพ้อกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้ก็ไว้เพียงแค่นี้เนาะพี่น้องเนาะสวัสดีครับผม